นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอกราบ คุณพระพุทธผู้สูงล้ำ ขอกราบคุณพระธรรมผู้สูงส่ง ขอกราบคุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐอันเป็นบ่เกิดแห่งพระศรีรัตนตรัย เจริญจิตเจริญใจ เจริญลูกเจริญหลาน มาฟังธรรมในมื้อสิบห้าค่ำเดือนแปดเพ็ง ว่าด้วยพิธี ฌาปนกิจศพของชาวพุทธนี้ ชาวพุทธหรือคนที่นับถือพุทธศาสนาเพิ่นเรียกว่า พุทธศาสนิกชนแปลว่าคนที่ นับถือศาสนาพุทธเว้าถึงคนตายของชาวพุทธ การตายของชาวพุทธมีสามอย่างคือ ตายหง สองตายทรมาน สามตายบริสุทธิ์ผุดผ่อง ข้อหนึ่งนี่เพิ่นว่าตายหงได้แก่ ตายอุบัติเหตุเช่นรถตำเรือบินตก ควายชน ตกกกไม้ ตกน้ำถูกยิงและอื่นๆเรียกว่าตายหง บ่ต้องเลิกมงคล สามปี จึงทานหา ได้ออกตนญาติโยมตายแบบนี้นี่ต้องจบสามปี จึงให้ทำบุญได้ ในประเพณีของชาวพุทธนั่น แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่ใจกับฮีตของประเพณีตายมื้อนี้เพราะว่าทำบุญไปเลยอันนี้ก็ผิด ได้ อีกที่สองตายทรมานหมายความว่าเจ็บป่วย เหือหั่งมาหลายปีหลายเดือน สิดีก็บ่ดีและสิตายก็บ่ตาย และในที่สุดทรัพย์สินเงินทองมีเท่าใดก็กวาดเอาไปเบิด ผู้ยังจนสิทุกข์นั่นเอิ้นว่าตายทรมาน เฮ็ดพิธีทางศาสนาตามปกติได้เฮ็ดบุญไปเลยได้ ข้อที่สามตายบริสุทธิ์ ได้แก่บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย มาแต่เวียกงาน แต่เวียกแต่งานแล้ว อาบน้ำกินข้าวเป็นที่เหียบห้อยแล้ว อิ่มแล้วนั่งเบิ่งข่าวเป่าโทรทัศน์ ตายคาตั้ง หรือว่าไปนอนแล้วตายเลย ตายแบบนี้ เอิ้นว่าตายบริสุทธิ์ผุดผ่องตายแบบเทวดาเอาไป หมายว่าคนบ่มีกรรมบ่มีเวรเป็นคนมีบุญหลายได้แม่ใหญ่ตายแบบนี้ เป็นการตายธรรมดาเฮ็ดพิธีทางศาสนาปกติได้เลย บัดนี้ข้อที่สองเพิ่นว่าว่าด้วยวิญญาณจะออกจากร่างกาย ระยะนี้อาการของคนเฮาของคนป่วยกำลังหล่อแหลมกระวนกระวาย มืดแปดด้านกำลังจะมาง ขันธ์ห้า ตกอยู่ห่วงสำนึกในการกระทำผ่านมาละเมอเพ้อฝันไป ผลกรรมที่ทำเอาไว้ มันก็ จะ ปรากฏมาให้เห็นในขณะนั้น ผู้เคยทำบุญสร้างบุญ เอามาแต่ตลอดมันก็เกิดพลังจิตขึ้นมา เว้าใบ ไปว่ากราบลงไหว้ พระอิมินาสักกะเรนะ แต่เสียงนั้นบ่แจ้ง บ่ใสสีลัวลัว บึดหนึ่งก็ใบไปว่าโอ้นางเทวดากำลังมา อันนี้แม่นพลังจิตพลังใจของผู้สร้างบุญสร้างกุศลตลอดมา กงกันข้าม ผู้นอนป่วยอยู่นั้น หากเคยสร้างแต่บาป เวรกรรมตลอดมาเคยไปฆ่าเขา มาพลังจิตก็จะว่าฆ่ามัน ฆ่ามัน เคยไปดึงกระเป๋า เขามาพลังจิตก็จะว่า ดึงแม่ดึงแม่ ในขณะนั้น ผู้เป็นลูก ผู้เป็นเมีย หรือผู้ใด ผู้หนึ่งก็ตาม ได้ฮ้องใส่หูว่า พุทโธ ธัมโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ เด้อพ่อเด้อ ไปสวรรค์เด้อพ่อเด้อ ไปสวรรค์เด้อพ่อเด้อ วิญญาณของผู้ป่วยจะสะดุ้ง โอ้ ไปสวรรค์ โอ้ ไปสวรรค์ โอ้ ไปสวรรค์ ก็จักบริกรรมไปเรื่อยๆจนใจขาด ในขณะนั้นอานุภาพของผลบุญ ผลกุศลที่ได้เคยสร้างมา ก็สะท้อนถึงสวรรค์ องค์เทพบนสวรรค์ก็แต่งเทวดาลงมาฮับเอาอย่างแน่นอน กงกันข้ามหากผู้ป่วยเคยสร้างแต่กรรม กะทำแต่ความชั่วมาตลอด ผู้เป็นลูก ผู้เป็นเมีย หรือผู้ใดก็ตาม ไปฮ้องใส่หูว่า ไป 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 นรก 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 บริกรรมไปจนใจขาด อานุภาพของผลกรรมที่เคยสร้างเอาไว้ ก็สะท้อนถึงนรก จายมพิบาลก็แต่งยมทูตมาหับเอาไป เทวทูตยมทูตคือหยัง เทวทูตหมายถึงทูตของสวรรค์ ซึ่งแม้นองค์เทพบัญชาให้มาหับเอาวิญญาณของผู้ตาย แต่เป็นคนมีนางเทพฟ้าอัปสร นางเทพฟ้าอัปสรหมายถึงหยัง หมายถึงว่านางเทวดา ลงมาเป็นหมู่ มาจะมาแห่เอาดวงวิญญาณของผู้ตาย ซึ่งรอบวงเวียนอยู่ในเฮือนนั่น ซึ่งรอท่าทูตจะมาฮับเอา แต่บ่แม่นทูตดอกว่า ผู้ใดจะมาฮับเอา แล้วแต่ผลกรรมที่ทำเอาไว้ ผู้มีบุญก็จะแม่นเทวทูตมาฮับเอา นางเทวดา ที่มาฮับเอานั่น แม่นนุ่งห่มขาวล้วน พอเข้ามาในเฮือนเห็นญาติพี่น้อง ของผู้ตาย ห่มเสื้อขาวล้วนสงดวงวิญญาณของผู้ตาย นางเทวดาก็พากันยิ้มดีใจที่ญาติพี่น้องพากันกตัญญู พากันกตเวทีต่อผู้ตาย วิญญาณผู้ตาย เห็นนางเทวดาเข้ามาก็แล่นเข้าไป หานางเทวดา ก็แสดงความปิติยินดี ด้วยต่อผลบุญผลกุศล ของผู้ตายขึ้น เสลียงแล้วแห่ไปมีดนตรีมโหรีเสพแห่ไป โดยบ่ได้ผ่านด่านกวดกาคือด่านตม วิญญาณของผู้ตาย ผู้ใดหาก ถูกนางเทวดาแห่เอาล้วนแม่น อภิสิทธิ์ มีสิทธิพิเศษบ่ได้ผ่านด่านตม ผู้มีบุญแล้วตายไป บ่ได้ผ่านด่าน กวดกา ว่าผู้นี้เป็นจังไดที่มาจังได แม่น ด่านนี้ ฮู้แล้วว่าบุคคลนี้ เป็นคนมีบุญ โยมทูต คือหยัง โยมทูตหมายถึงทูตของนรก แม่นพญายมพิบาล เป็นผู้แต่งมารับเอาความผลสะท้อนของบาปกรรม ของผู้ตายได้สร้างเอาไว้ ยมทูตนี่ มันบ่ได้มาแห่เอาเหมือนนางเทวดา เพราะมันมีแต่สองคน นุ่งเครื่องดำล้วนๆบักหนึ่งถือเสือกบ่วง บักหนึ่งถือแส หนังหลิว วิญญาณของผู้ตายพอเห็นยมทูตเข้ามาก็ปบไต่แล่นเหนือ หลี่ยมทูต แต่ก็บ่ม่ม บ่วิด บัก หนึ่งแล่นเข้าไป โยนบ่วงใส่ แล้วก็แด แล้วก็แก้ดึงลากคอไป ผู้ตายก็ซักดิน ซักงอ ซกซ้ายซกขวา บักถือแส้ ก็แส้นำลงไป บ่มีเมตตาปราณีเลย อันนี้น่าอีตนสงสาร เฮาทั้งหลายเกิดมาอยู่ในโลกมนุษย์นี้ ถือว่าเป็นการมาลงทุน ถ้าผู้ใดบ่ได้ทำบุญ ถ้าผู้ใดบ่ได้นั่งสมาธิเจริญภาวนา ยอมว่าเสียทุนที่ได้มาเกิดเป็นคน ถ้าผู้ใดบ่มีศีลบ่มีธรรม ยอมเสียหนที่ตนได้เกิดมาเป็นคน ถ้าผู้ใดได้สร้างกรรมแต่บ่มักล้างกรรมด้วยการนั่งสมาธิ ด้วยการนั่งฝึกจิตฝึกใจด้วยการนั่งสวดมนต์ ก็ยอมเสียไป คือคำก่อนเพิ่นว่า มนุษย์สาเป็นได้ก็เพราะใจสูง ดังนกยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจดำเป็นได้ที่เพียงขน ยอมเสียหนที่ตนได้เกิดมา มนุษย์สาเป็นได้ก็เพราะใจสูง ดังนกยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจดำเป็นได้แต่เพียงขน ยอมเสียหนที่ตนได้เกิดมา ฉะนั้นเฮาเป็นลูก เฮาเป็นหลาน เฮาได้เกิดมาเป็นคนแล้ว ต้องรู้จักกตัญญู ต้องรู้จักกตัญเวที กตเวทีต่อลูกต่อตนเอง เฮาเป็นลูก ต้องรู้จักพ่อ ต้องรู้จักแม่ ต้องรู้จักโดยความเพิ่น บ่ให้บาปกรรมเกิดขึ้นแล้ว เฮาเป็นลูกขึ้นมาก็เพราะอาศัยพ่อ อาศัยแม่ เพิ่นเลี้ยงเฮามาพาเฮาใหญ่ ฉะนั้นลูกๆทั้งหลาย รู้จักบาปรู้จักบุญแล้ว บุญเป็นโตจั่งใด บุญคือคุณงามความดี กุศลเป็นอย่างไร กุศลคือความฉลาด แปลแบบศัพท์ลาวๆว่ากุศลคือใจดี บุญคือดีใจ เฮามีความดีใจและใจดี อยู่นำคน คนก็บ่เดือดร้อน อยู่นำผีกับผีบ่เดือดร้อน เฮาฟ้อนรำไปมาก็ม่วนก็ซื่น ฉะนั้นเฮามีลมหายใจอยู่ จักวันใดมื้อใด ยมทูตเทวทูตสิมารับเอา ฉะนั้นลูกๆทั้งหลายควรตั้งจิตตั้งใจ นั่งสมาธิแผ่เมตตา แผ่เมตตาให้ตนเอง แผ่ เมตตาให้พ่อให้แม่ แผ่เมตตาให้แม่เจ้าธรณี แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เฮาได้เกิดมา กินเนื้อกินหนังของเขา เป็นต้นว่าไม่ออก หรือว่าข้าเองได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไป เฮาก็ต้องหยาดน้ำเฮาก็ต้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เฮาเกิดบนแผ่นดินลาวเฮาก็ต้องได้อุทิศบุญไปหา บรรพบุรุษของเฮา ที่เพิ่นสละเนื้อที่เพิ่นสละใจ ให้แก่ประเทศชาติเฮาเพื่อปกปักรักษาลูกเพื่อปกปักรักษาหลาน เพื่อเฮาได้มีอยู่เพื่อเฮาได้มีกิน ย้อนบรรพบุรุษของเฮานี้ เฮามีคำว่าลาว ย้อนแผ่นดินนี้ ย้อนบรรพบุรุษนี้เฮามีพ่อเฮามีแม่ ย้อนบรรพบุรุษนี้เฮาจึงมีพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนา ก็ย้อน องค์ เจ้าฝ่างมเป็นผู้เอามา ฉะนั้นเฮาได้บวชมื้อนี้บวชชีบวชพราหมณ์บวชเณรบวชเป็นครูบาอาจารย์ เฮาก็ต้องกตัญญู ฮู้บุญคุณของพระพุทธศาสนา อย่าทำไปแนวบ่ดี อย่าสร้างแต่แนวบ่ดี อย่าเฮ็ดแต่แนวบ่ดี ให้ฮู้จักกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนา เฮาเป็นชาวพุทธ เอิ้นว่ามีของดีประจำใจ เฮามีของดีประจำจิตฉะนั้นขอให้ญาติโยมทั้งหลายมันศึกษา มันปฏิบัติธรรม ศาสนาพุทธนี้ฮู้ได้เฉพาะตน ถ้าไผมันนั่งสมาธิจิตใจก็สงบดีนอนก็เป็นสุข ถ้าผู้ใดมีศีล ย่อมมีความสุขตายไปก็ได้ขึ้นสวรรค์ ฉะนั้นแม่ใหญ่ ฉะนั้นลูกๆทั้งหลายต้องตั้งจิตตั้งใจ เมื่อเฮาติดยามาเฮาก็ต้องเลิกลาได้ เมื่อเฮาล้มเหลวไปเฮาก็ลุกขึ้นขึ้นมาได้ ตั้งใจใหม่ เพราะวันเวลาหันใจของเฮา มันหมดไป หมดไป เฮามีความหมายใดก็เพราะอาศัยลมหายใจ เฮามีความหมายใดเพราะอาศัยแผ่นดิน เฮามีความหมายใดเพราะอาศัยพ่อเพราะอาศัยแม่ เฮามีความหมายใดเพราะอาศัยพระพุทธศาสนาเป็นผู้โยโนนชีวิตการเป็นอยู่ เฮาอยู่นี่ได้ก็เพราะอาศัยภาครัฐเป็นผู้คุ้มครองกำจัดไวรัสบ่ให้เกิดขึ้น เทศนาปาริโยสเน ในเมื่อแล้วรสธรรมเทศนาคันนี้ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ผู้ไว้ส่วนคนตายไป หรือว่าคนผู้มีพระคุณยังชีวิตอยู่ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ ให้แก่เทวบุตรเทวดา องค์อารักขาภายในวัดหรือว่าภายในบ้าน จงได้รับความสุขความเจริญ ก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ไปหาแก่ญาติมิตรที่ใส่บาตรญาติกาวงศา ที่ได้มา คำจูนพระพุทธศาสนา ที่ได้มาเขานำเขาป้อนให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ จงมีความสุขจงมีความสำราญ ตลอดกาลนานเทินสาธุ